ประเทศมหาอำนาจอย่างรัสเซีย ประกาศว่าการขุดบิตคอยน์คือสินค้าส่งออกที่สำคัญพอๆกับน้ำมัน และตระกูลทรัมป์กระโดดเข้ามาซื้อบิตคอยน์ล็อตใหญ่ ในขณะที่ Wall Street กำลังประกาศสงครามกับ DeFi โลกการเงินของเรากำลังจะเปลี่ยนไปแบบเงียบๆ หรือว่านี่คือสัญญาณของอะไรบางอย่าง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับ เรื่องนี้มาจากคุณกายเทิร์นวอลจากช่องคอยบิวโรที่เขาได้สรุปประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับรัสเซียเอาไว้ครับ เชื่อไหมครับว่า ตอนนี้มุมมองของรัฐบาลรัสเซียต่อบิตคอยน์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ จากเดิมที่เราเคยได้ยินข่าวการแบนหรือการจำกัด แต่ล่าสุดคุณแม็กซิมโอเรชกิน ที่ปรึกษาเศรษฐกิจของประธานาธิบดีรัสเซียออกมาบอกว่า คริปโตควรจะถูกนับรวมเข้าไปในบัญชีแห่งชาติได้แล้ว เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะตอนนี้บริษัทต่างๆ ในรัสเซียกำลังใช้บิตคอยน์เป็นเหมือนตัวกลางในการนำเข้าสินค้า และแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศครับ ข้อมูลที่น่าตกใจคือ ตอนนี้รัสเซียครองส่วนแบ่ง hash rate หรือกำลังการขุดระดับโลกไปแล้วถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาที่มีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และจีนที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ เขาคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รัสเซียจะขุดบิตคอยน์ได้มากถึง สามหมื่นห้าพัน บิตคอยน์ซึ่งคิดเป็นมูลค่ามหาศาลเลยนะครับ มาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ข้อดีสำหรับรัสเซียคือชัดเจนมากครับ มันคือทางรอดจากการถูกคว่ำบาตร เมื่อดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นอาวุธที่ใช้บีบทางการค้า Bitcoin ที่เป็นระบบแบบ Proof of Work จึงกลายเป็นทองคำดิจิทัลที่ไม่มีใครสั่งอายัดได้ รัสเซียมีพลังงานเหลือเฟือ โดยเฉพาะในไซบีเรียที่อากาศเย็นจัด เหมาะกับการวางเครื่องขุด ต้นทุนค่าไฟเขาถูกมาก การเปลี่ยนพลังงานส่วนเกินให้กลายเป็นเงินตราที่ทั่วโลกยอมรับ จึงเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ แต่ข้อเสียหรือความเสี่ยงที่เราต้องมองก็คือ เรื่องของ centralization หรือการรวมศูนย์ครับ การที่รัฐบาลเข้ามาคุมเข้ม และบังคับให้เหมืองขุดต้องขายเหรียญ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อแลกเป็นเงินตราต่างประเทศ มันทำให้บิตคอยน์ที่ขุดได้ ไม่ได้ถูกถือครองโดยรายย่อยแบบพวกเรา แต่กลายไปเป็นเครื่องมือของรัฐ ซึ่งอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ความเป็นอิสระของบิตคอยน์ในสายตาชาวโลก ดูเปลี่ยนไปในทางการเมืองมากขึ้นครับ ขยับมาที่เรื่องของพี่ใหญ่อย่าง Binance กันบ้างครับ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ทาง Binance ประกาศข่าวสำคัญมากครับ นั่นคือการแต่งตั้งคุณ Yi He ผู้ร่วมก่อตั้งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมาตลอด ขึ้นมาเป็น Co-ซี อี โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม คู่กับคุณริชาร์ดเทงครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อคุณ Yi He แต่ในวงการเขาเรียกเธอกันว่าเจ๊ใหญ่ หรือ Yi Sister เธอคนนี้แหละครับ ที่เป็นคนวางรากฐานวัฒนธรรมองค์กร และกลยุทธ์ที่เน้นผู้ใช้งานเป็นหลักมาตั้งแต่ปี สอง พันสิบเจ็ด การที่เธอขึ้นมาอยู่แถวหน้าอย่างเป็นทางการแบบนี้ มีนัยยะสำคัญมากครับ มาวิเคราะห์ข้อดีกันครับ การมีผู้นำหญิงที่เข้าใจวัฒนธรรมองค์กรลึกซึ้ง มาทำงานคู่กับคุณริชาร์ดเทง ซึ่งเก่งเรื่องกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ มันเหมือนเป็นการผสมประสานระหว่าง ความดุดันในการเติบโต กับความระมัดระวังทางกฎหมายได้อย่างลงตัวครับ นี่คือสิ่งที่ Binance ต้องการที่สุดหลังจากผ่านมรสุมคดีความมา มันช่วยเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนกลับมาได้เยอะเลยครับ โดยเฉพาะเป้าหมายที่จะพาผู้ใช้งานไปให้ถึง พัน ล้านคน ส่วนข้อเสียหรือจุดที่น่ากังวลนิดหน่อยก็คือ การมี ซี อี โอ สอง คน บางครั้งอาจจะทำให้การตัดสินใจในเรื่องเร่งด่วน มีความล่าช้าได้หรือไม่ หรือทิศทางจะไปทางไหนกันแน่ ระหว่างการบุกตลาดกับการ Play Safe ตรงนี้เราต้องติดตามดูผลงานของทั้งคู่กันต่อไปครับ มาถึงเหรียญขวัญใจมหาชนอย่าง XRP กันบ้างครับ ข้อมูลจาก CryptoQuant และ Coin Bureau ระบุว่า กิจกรรมบนเครือข่าย หรือที่เรียกว่า Velocity มันพุ่งสูงขึ้นเป็นเส้นตรงเลยครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กราฟนี่ชันเหมือนหน้าผาเลยครับ คำว่า velocity อธิบายง่ายๆ ก็คือ ความเร็วในการเปลี่ยนมือของเหรียญครับ ยิ่งค่านี้สูง แปลว่ามีการโอนไปมาอย่างคึกคักมาก ไม่ได้ซื้อแล้วเก็บนิ่ง ๆ ซึ่งปกติแล้วมันมักจะเป็นสัญญาณว่า เจ้ามือหรือวาฬรายใหญ่กำลังขยับตัวทำอะไรบางอย่าง ข้อดีของการที่ตัวเลขนี้พุ่งสูงคือ มันสะท้อนว่า XRP มีการใช้งานจริงครับ อาจจะมาจากการใช้ในระบบการโอนเงินข้ามพรมแดนที่มากขึ้น หรือสถาบันการเงินเริ่มขยับเม็ดเงิน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ราคาที่ตอนนี้ที่เราอยู่ที่ราวๆสองดอลลาร์สี่สิบเซนต์ถึงสองดอลลาร์หกสิบเซนต์อาจจะมีโอกาสขยับตามสภาพคล่องที่เพิ่มขึ้นครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เหรียญมี สอง ด้านเสมอ ข้อเสียหรือความเสี่ยงที่ต้องระวังคือ บางครั้ง velocity ที่สูงเกินไป อาจเกิดจากการปั่นปริมาตร หรือการเทรดวนไปมาเพื่อสร้างกระแสหลอกๆ ก็ได้ครับ ถ้ากิจกรรมที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากการใช้งานจริง หรือ demand จริง ราคาก็อาจจะร่วงลงมาปรับฐานได้แรงพอๆกัน ดังนั้นใครที่เป็นแฟนคลับ XRP ช่วงนี้ต้องจับตาดูvolume ซื้อขายให้ดีๆ นะครับ อย่าเพิ่งกระโจนใส่ตามกราฟอย่างเดียว ข่าวนี้ถือว่าเป็นสีสันที่ร้อนแรงมากครับ บัญชี Ash Crypto รายงานด่วนเข้ามาว่า กองทุนที่ชื่อว่า America Bitcoin ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตระกูลทรัมป์เพิ่งจะเข้าซื้อ Bitcoin ไปมูลค่า สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบ Bitcoin ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเงินแค่ สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สำหรับตลาดบิตคอยน์มันน้อยมาก ไม่น่าจะขยับกราฟได้เท่าไหร่ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินครับ มันอยู่ที่ชื่อชั้น การที่ตระกูลของประธานาธิบดีสหรัฐ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเปิดเผย มันคือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นระดับซูเปอร์พรีเมียมเลยครับ ข้อดีชัดเจนมากครับ มันช่วยดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่ ๆ ที่ยังกล้ากล้ากลัวกลัวๆให้กระโดดตามเข้ามา เพราะมองว่ามีbackup ระดับผู้นำประเทศ มันสร้างบรรยากาศที่เป็นบวกสุดๆ ให้กับตลาดครับ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน คือเรื่องของความผันผวนทางการเมืองครับ ถ้าวันหนึ่งนโยบายเปลี่ยน หรือมีดราม่าทางการเมือง พอร์ตการลงทุนที่ผูกติดกับชื่อเสียงของนักการเมือง ก็อาจจะได้รับผลกระทบทางจิตวิทยาได้ง่ายครับ เรื่องสุดท้ายนี่สำคัญมากครับ เป็นเรื่องของพี่เบิ้ม Wall Street อย่าง Citadel ที่ส่งจดหมายเตือนไปยัง SEC หรือกลตสหรัฐ ว่าห้ามยกเว้นกฎระเบียบให้กับ DeFi เด็ดขาด พวกเขาบอกว่า DeFi หรือระบบการเงินแบบไร้ตัวกลางเนี่ย ต้องถูกควบคุมเหมือนกับตลาดหลักทรัพย์ทั่วไป เพื่อความยุติธรรมและการเข้าถึงที่เท่าเทียมครับ ฟังดูเหมือนเขาหวังดีใช่ไหมครับ แต่มาวิเคราะห์กันลึกๆ ข้อดีของการควบคุมคือ มันอาจจะช่วยลดการโกง หรือพวกโปรเจกต์หลอกลวงที่ชอบดึงพรมหรือ rug pull หนีหายไปได้บ้างทำให้นักลงทุนรายย่อยปลอดภัยขึ้น แต่ข้อเสียที่น่ากลัวกว่านั้นคือ การเอากฎระเบียบของโลกการเงินเก่า มาครอบโลกการเงินใหม่ มันอาจจะเป็นการฆ่านวัตกรรมครับ ชุมชนคริปโตมองว่านี่คือความพยายามของคนกลางอย่าง Citadel ที่จะรักษาอำนาจและผลกำไรของตัวเองไว้ เพราะถ้า DeFi เติบโตได้จริงโดยไม่ต้องมีคนกลาง ธุรกิจของพวกเขาก็จะลำบากครับ นี่คือสงครามระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ ที่เราต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ สรุปภาพรวมวันนี้สั้นๆ นะครับ รัสเซียกำลังใช้บิตคอยน์เป็นทางรอดทางเศรษฐกิจ Binance เสริมทัพผู้บริหารเพื่อความมั่นคง XRP มีการเคลื่อนไหวของเงินทุนมหาศาล ตระกูลทรัมป์ให้ใจกับคริปโตเต็มร้อย และ Wall Street กำลังพยายามจะควบคุม DeFi ทั้งหมดนี้บอกเราว่าโลกคริปโตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับ แต่มันกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจโลกจริง ๆ เพื่อนๆฟังแล้วมีความเห็นยังไงบ้างครับ คิดว่ารัสเซียจะทำสำเร็จไหม หรือ Citadel จะหยุดยั้ง DeFi ได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ที่สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องปวดหัวแปลเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan เอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุน สวัสดีครับ